สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อโสธรนะครับ กับเหรียญ รุ่นย้อนยุคสร้างอุโบสถปี 2539 นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเขียนในใบรายการเขียนว่าอะไร เหรียญขัดเงา3มิติ โอ้โหทันมา3มิติไหมล่ะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลยนะครับ ดูดิครับ เหรียญสวยคมเลขโค้ดนี่อยู่ข้างเหรียญนะครับ ด้านข้างเหรียญนะอยู่ไหน เลขโค้ด โอ้โห ปัญหาไม่เจอเลยผมที่นี่ เลขโค้ดอยู่ข้างเหรียญอย่างนี้ นะครับ ตอกเลขโค้ดชัดเจนนะเหรียญที่โชว์อยู่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้างก็อยู่ที่ 5,000 เหรียญนะ รุ่นนี้เป็นเหรียญรูปอาร์มขัดเงาย้อนยุคปี 2460เนาะย้อนยุคนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ก็มีทั้งเนื้อทองแดงนี่ทองแดงขัดเงา3มิติสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำมีทั้งหมด3เนื้อนะครับ ทุกเนื้อมีใบรับรองการผลิต และก็ตอกเลขโค้ดด้านข้างเหรียญทุกองค์นะครับ เลขโค้ดตรงนี้ที่ให้ดูเมื่อกี้ ถ้าเนื้อเงินก็มีคำว่าเงินด้วย ถ้าเนื้อทองคำก็โอ้โห ใบรับรองการผลิตเนื้อทองคำจะแตกต่างจากเนื้ออื่นด้วย เนื้อทองคำจะเป็นการ์ดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเหรียญสวยของหลวงพ่อโสธรที่อยากให้ทุกท่านได้บูชาครับสวยมากนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ